จากปฏิบัติการปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายนะครับในเรื่องของการพกพาอาวุธการทะเลาะวิวาทกันแล้วก็การก่อกวน ประชาชนด้วยการ ขับขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งได้รับการดัดแปลงปฏิบัติการครั้งนี้ ที่ผ่านมานะครับมีผลของการปฏิบัติการอย่างไรบ้างครับ
ครับสืบเนื่องจากมีเหตุนะครับกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมั่วสุมกันแล้วก็ ขับขี่มอเตอร์ไซค์เสียงดังนะครับแล้วมีการทำร้ายร่างกายกันเองนะครับมาหลายครั้งแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงก่อนที่จะมีเทศกาลลอยกระทงหรือวันขึ้นปีใหม่ นะครับปีนี้เราก็มีการระดมกวาดล้างนะครับ ปราบปรามแก๊งกลุ่มวัยรุ่นต่างๆแก๊งอันธพาลต่างๆนะครับซึ่งเราได้มีการดำเนินการทั้งมีการตรวจค้นบ้านนะครับในตอนเช้าวันนี้แล้วก็มีการตรวจยึดรถที่ผิดกฎหมายในห้วง สามถึงสี่ วันก่อนครับก็มีผลการปฏิบัติเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับมีการตรวจรถยึดรถจักรยานยนต์ถึงหกร้อยคันนะครับมีการตรวจค้นบ้านนะครับได้อาวุธต่างๆตามที่พบเห็นนะครับมีทั้งอาวุธนะครับแล้วก็อาวุธปืนอาวุธมีดแล้วก็ยาบ้านะครับไอซ์ต่างๆนะครับซึ่งคิดว่า มาตรการสิ่งที่เราดำเนินการตรงนี้เนี่ยจะเป็นการป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดนะครับของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเยาวชนหรือกลุ่มอันธพาลต่างๆที่จะมีขึ้นก่อนห่วงเทศกาล ลอยกระทงหรือ วันขึ้นปีใหม่นะครับ คิดว่าได้ผลอย่างเป็นรูปธรรมครับ
ผู้ต้องหาที่เป็นเจ้าของอาวุธปืนอาวุธต่างๆเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่เป็นเยาวชนหรือเป็นบุคคลที่บรรลุนิติภาวะแล้วครับ
ก็มีทั้งเป็นเยาวชนและก็ ผู้ที่บรรลุนิติภาวะครับก็จะได้มีการดำเนินการตามกฎหมายครับ
ครับกฎหมายมีบทลงโทษกับคนที่กระทำความผิดนี้อย่างไรครับ
มีทั้ง มีครอบครองไว้อาจจะมีแค่ปรับนะครับสำหรับอาวุธบางอย่างแล้วก็อย่างอาวุธปืนก็ต้องไปถูกดำเนินคดีส่งฟ้องศาลซึ่งศาลก็จะตัดสินนะครับแล้วแต่ความรุนแรงของของแต่ละแต่ละแต่ละเหตุครับ
กับตำรวจ เชียงรายนะครับกับการปฏิบัติการครั้งนี้ครับเราจะมีการปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องต่อไปอย่างไรและจะฝากเตือนพี่น้องประชาชนและผู้ปกครองอย่างไรครับ
ครับ อย่างที่ผมได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับเราจะมีการปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ครั้งนี้เพียงครั้งเดียวนะครับแล้วก็อยากจะฝากไปถึงพี่น้องนะครับประชาชนว่า แม้กระทั่งตัวเด็กเองนะครับอย่าคิดที่จะมีการดัดแปลงสภาพรถหรือมั่วสุมกันนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราก็จะมีการ ตรวจค้นดำเนินการนะครับในทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการการตั้งจุดตรวจจุดสกัดต่างๆ ผู้ปกครองนะครับก็ต้องดูแลบุตรหลานของท่านนะครับท่านจะปล่อยปละละเลยบุตรหลานของท่านให้มากระทำความผิดหรือมีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการกระทำผิดกฎหมายก็ถือว่ามีความผิดตามพรบคุ้มครองเด็ก นะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับกำนันต่างๆหากมีข้อมูลเบาะแสของกลุ่มพวกนี้ที่อยู่ในหมู่บ้านชุมชนต่างๆก็ช่วยกรุณาแจ้งมาที่ ตำรวจนะครับแล้วตำรวจก็จะเข้าไปดำเนินการทางด้านกฎหมายนะครับแล้วก็ร้านค้าต่างๆที่ยังมีการดำเนินการจำหน่ายจ่ายแจกนะครับดัดแปลงสภาพรถเราก็ขอความร่วมมือนะครับว่าอย่าทำอีกเลยข้อมูลของตำรวจตอนนี้มีหมดแล้วนะครับเราก็ถ้าเกิดว่าท่านไม่ให้ความร่วมมือเราก็จะเข้าไปดำเนินการตามกฎหมายกับร้านค้าของท่านอย่างแน่นอนครับ